สวัสดีค่ะ ย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นะคะ โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ เรือไททานิกอับปาง มีคนเสียชีวิตไปเอ่อกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเลยทีเดียว คือเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยคือการชนภูเขาน้ำแข็ง แต่มันก็มีเรื่องเล่าที่ออกจะลึกลับหน่อยๆ ที่ผูกเรื่องนี้เข้ากับเอ่อคำสาปมัมมี่ด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาลองคุยข้อมูลที่ได้รับกันนะคะว่าตำนานนี้มันเป็นมายังไงกันแน่ แล้วข้อเท็จจริงมันคืออะไร
ครับ เป็นตำนานที่เอ่อน่าสนใจมากจริง ๆ ครับ เพราะว่ามันถูกเล่าต่อๆกันมานานมาก การมานั่งแยกแยะระหว่างเรื่องเล่ากับหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริง ๆ ก็น่าติดตามครับผม
เรื่องเล่าที่ว่าเนี่ยค่ะ มันแพร่หลายมากในอังกฤษช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เลย เขาพูดถึงมัมมี่นักบวชหญิงจากอียิปต์โบราณ ชื่ออาเมนรา อายุเกือบเกือบ สามพัน ปีนะคะ
ครับ สามพัน ปี
แล้วที่สำคัญคือเขาว่ากันว่าบนฝาโลงเนี่ยมีคำสาปจารึกไว้ด้วยทำนองว่าเอ่อใครมารบกวนการหลับไหล จะต้องเจอหายนะอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม ซึ่งจริง ๆ ตำนานพวกคำสาปฟาโรห์คำสาปมัมมี่ต่าง ๆ นี่ก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับในยุคนั้น กระแสเรื่องอียิปต์โบราณนี่กำลังเฟื่องฟูเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ แล้วที่มันมาโยงกับไททานิกได้เนี่ย ก็เพราะมีข่าวลือค่ะ ลือกันหนาหูเลยว่า มีการลักลอบนำมัมมี่อาเมนราเนี่ยขึ้นไปบนเรือไททานิกด้วย
อ๋อ ครับ
แถมนะคะ ยังมีเรื่องเล่าอีกว่า คนที่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับมัมมี่องค์นี้ก่อนหน้านั้นน่ะ ก็เจอแต่เรื่องแย่ๆค่ะ ทั้งอุบัติเหตุ ทั้งป่วยแบบแปลกๆ หาสาเหตุไม่ได้ แล้วก็มีบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่คนเชื่อเรื่องนี้มักจะอ้างถึง ก็คือคุณวิลเลียมสเตทค่ะ เขาเป็นนักข่าวชื่อดัง แล้วก็บังเอิญเป็นผู้โดยสารบนเรือไททานิกแล้วก็เสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นด้วย
ครับผม
มีคนบอกว่าคุณสเตทนี่แหละ ที่เป็นคนเล่าเรื่องคำสาปมัมมี่นี้ให้ผู้โดยสารคนอื่นฟังบนเรือ เหมือนกับว่าเขารู้เรื่องนี้ดี แล้วก็เชื่อมากๆด้วยค่ะ
ครับ ประเด็นเรื่องคุณวิลเลียมสเตดก็น่าสนใจนะครับ คือแม้ว่าพื้นฐานเขาจะเป็นนักข่าวสายสืบสวนสอบสวนก็จริง แต่ส่วนตัวเขาก็มีความสนใจเรื่องเอ่อเรื่องลี้ลับ เรื่องเหนือธรรมชาติอยู่แล้วเหมือนกัน การที่เขาเล่าเรื่องนี้บนเรือก็อาจจะเป็นแค่การสร้างสีสันในวงสนทนา หรืออาจจะสะท้อนความสนใจส่วนตัวของเขาเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่ได้แปลว่ามีมัมมี่อยู่บนเรือจริง
อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วเรื่องลังไม้ปริศนาล่ะคะ ที่เขาว่ากันว่าถูกขนขึ้นเรือไปแบบเงียบๆ ไม่มีบันทึกในระบบสัมภาระเลย คนที่เชื่อเรื่องนี้เขาก็มั่นใจเลยว่าลังนั่นแหละคือที่เก็บมัมมี่
นั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ตำนานกับข้อเท็จจริงมันเอ่อมันสวนทางกันเลย จากการตรวจสอบบันทึกการขนส่งสินค้า รายการสัมภาระทั้งหมดของเรือไททานิกอย่างละเอียดนะครับ ไม่พบหลักฐานอะไรเลยที่จะบ่งชี้ว่ามีการขนส่งมัมมี่ หรือว่าโลงศพโบราณ หรือวัตถุอะไรที่ดูน่าสงสัยแบบนั้นขึ้นเรือไป และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับ คือทาง British Museum ซึ่งเป็นที่ที่ถูกอ้างถึงในตำนานว่าเป็นที่เก็บมัมมี่องค์นี้นะครับ เขาออกแถลงการยืนยันมานานแล้วว่ามัมมี่ที่ถูกพูดถึงในตำนานเนี่ยไม่เคยถูกเคลื่อนย้ายออกไปจากพิพิธภัณฑ์เลยครับ
อ้าว เหรอคะ
ครับ สิ่งที่เคยมีการเคลื่อนย้ายออกไป แล้วก็อาจจะทำให้คนสับสนได้เนี่ยคือแค่ฝาโลงครับ ฝาโลงเปล่าๆ ซึ่งข้างในไม่มีร่างมัมมี่อยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็ชัดเจนเลยสิคะว่าเรื่องมัมมี่บนไททานิกนี่ ไม่น่าจะใช่เรื่องจริงแล้วล่ะ น่าจะเป็นแค่เรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมามากกว่า
ถูกต้องครับ มันเข้าข่ายที่เขาเรียกว่าตำนานเมืองหรือ Urban Legend นะครับ คือเป็นเรื่องเล่าร่วมสมัยที่มักจะดูน่ากลัว ลึกลับ แต่ว่ามันไม่มีมูลความจริงทางประวัติศาสตร์มารองรับเลย ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อก็คือ แล้วทำไมตำนานแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นมาได้ แล้วทำไมคนถึงเชื่อกันเยอะขนาดนั้น
นั่นสิคะ ทำไมกันนะ
ครับ นักวิชาการบางท่านเขาก็มองว่า เวลาที่มนุษย์เราต้องเผชิญกับภัยพิบัติหรือโศกนาฏกรรมที่มันยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ดูเหมือนจะไร้เหตุผลเกินกว่าจะเข้าใจได้ อย่างการล่มของไททานิกเนี่ยครับ บางทีเราก็พยายามจะหาคำอธิบายที่มันเอ่อเหนือธรรมชาติเข้ามาช่วย มันอาจจะเป็นเหมือนกลไกทางจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าพอจะหาเหตุผลให้กับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นโชคชะตาที่โหดร้าย หรือเรื่องที่อธิบายยากๆได้บ้างนะครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะว่าเรื่องเล่าแบบนี้อาจจะมาช่วยเติมเต็มหรือตอบสนองความต้องการบางอย่างในใจเรา เวลาที่ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่มันสะเทือนขวัญมากๆนะคะ อืม แล้วสำหรับผู้ฟังล่ะคะ ลองคิดดูได้เล่นว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่ทรงพลังมากๆ เรื่องหนึ่งกันแน่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามการสำรวจเรื่องราวของเรานะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ